ค่ะสวัสดีค่ะ ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆค่ะ ค่ะ คุณแม่มีของสวยงามฝากค่ะ วันนี้ช่างเข้ากางเกงมาส่งค่ะ คุณแม่ได้กางเกงนะคะ เป็นมาจากผ้ามือสองค่ะ ค่ะหยิบยกขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นรหัสสามนะคะ เป็นกางเกงค่ะ เป็นกางเกงทรงเจ้านางค่ะ เขาเรียกว่ากางเกงทรงเจ้านางค่ะ ค่ะ คุณแม่ขายวันนี้เจ็ดร้อยบาทนะคะ เป็นกางเกงทรงเจ้านางค่ะ สวยค่ะ เอวยืดด้านหลังนะคะ ค่ะ ด้านหลังนี่เป็นเอวยืดค่ะ เป็นยืดแบบนี้ค่ะ ค่ะ ด้านหน้านี้ค่ะ เก็บหน้าท้องได้เรียบค่ะ ไม่ทำให้ไม่พองนะคะ ค่ะ เป็นกางเกงทรงเจ้านางค่ะ นี่ค่ะ เอวยืดด้านหลังอย่างนี้ค่ะ ค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นผ้าจากผ้ามือสองค่ะ ผิวใส่สบายนะคะ อัดผ้ากาวนะคะ แต่อัดผ้ากาวเรียบร้อยเลยค่ะ อัดผ้ากาวค่ะ ค่ะ ใส่สวยค่ะ มี มีลูกค้าถามหาอยู่เรื่อยค่ะ กางเกงนี่ค่ะ กางเกงทรงเจ้านางค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยบาทนะคะ วันนี้นะคะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ เป็นลายปลาสก๊อตเล็กๆค่ะ เป็นมาจากผ้ามือสองค่ะ ค่ะ สวยค่ะ เรียบๆค่ะ ราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ เป็นกางเกงขาแบบขา ขาย้วยค่ะ ค่ะ กางเกงขาย้วยค่ะ ค่ะ นี่ก็รหัสยี่สิบสามนะคะ รหัสยี่สิบสามค่ะ สวยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะ ค่ะ ถ้าใส่ไม้แขวนแบบนี้ จะตัวยืดตัวใหญ่นะคะ กางเกงนี่ตัวใหญ่มากนะคะ นี่ค่ะ กางเกงทรงเจ้านางค่ะ แล้วก็เอวนี่ค่ะ ขอบเอวนี่ค่ะ อ่า ทำให้หน้าท้องไม่พองไม่ใหญ่นะคะ เก็บหน้าท้องได้ดีมากค่ะ
เดี๋ยวดูหน่อยสิให้เขา
ค่ะ ตัวใหญ่ตัวอ้วนขนาดไหนก็ใส่ได้ค่ะ เป็นกางเกงทรงเจ้านางค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะ เป็นผ้ามาจากผ้ามือสองค่ะ มาจากการ์ตูนผ้ามือสองนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ มาจากผ้ามือสองค่ะ ค่ะ ราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เป็นหน้านางค่ะ มันเป็นหน้านางด้วยนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ เป็นผ้าค่ะ ตัวใหญ่ขนาดไหนก็ใส่ได้ค่ะ น้ำหนักช่างเขาน้ำหนัก เจ็ดสิบห้ากิโลช่างเขาใส่แล้วค่ะ เขาใส่ได้นะคะ ค่ะ เป็นเอวยืดด้านหลังค่ะ ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ คุณแม่เคยเอาออกคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งค่ะ ตัวนี้เป็นผ้าหางกระรอกค่ะ ผสมกันค่ะ ค่ะ ช่างเขาตัดออกมาให้คุณแม่ค่ะ ช่างเขาออกแบบเองให้นะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยบาทค่ะ เป็นกางเกงทรงเจ้านางด้วยค่ะ กางเกงทรงเจ้านางค่ะ กางเกงทรงเจ้านายค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ รหัสยี่สิบสามค่ะ ตอนนี้รหัส รหัสสิบสองค่ะ เกงทรงขาตรงแบบนี้นะคะไอ้ขาย้วยแบบนี้นะคะเหมือนกระโปรงนะคะ เป็นกางเกงทรงเจ้านางทรงเจ้านายค่ะทรงเจ้านางก็เอิญทรงเจ้านายค่ะกางเกงคุณนายค่ะก็เอิญกางเกงคุณนายค่ะทรงคุณนายค่ะราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทรหัสสิบสองนะคะ เป็นมาจากผ้ามือสองอัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะ ค่ะเป็นตาไอ้สกอตแบบนี้ค่ะเป็นสีออกโทนอิฐนิดนึงนะคะค่ะราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะเป็นกางเกงทรงเจ้านางค่ะสวยค่ะใส่ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะ ใส่อยู่บ้านก็ทำงานบ้านก็สบายสบายสะดวกนะคะเพราะว่ากางเกงพวกนี้ขามันจะบาน ขาจะบานออกเหมือนขาขาเป็นเหมือนกระโปรงนะคะสวยนะคะ ค่ะมีลูกค้าชมมาอยู่ค่ะให้ตัดกางเกงออกมาอีกด้วยค่ะกางเกงใส่สวยงามมากค่ะอัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะถ้าไม่อัดผ้ากาวนี่ค่ะมันจะไม่ทรงตัวนะคะต้องอัดผ้ากาวค่ะ ค่ะอัดผ้ากาวให้มันทรงตัวค่ะกางเกงราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะวันนี้ค่ะ ค่ะวันนี้ วันนี้ราคาพิเศษนะคะราคาเจ็ดร้อยบาทเนี่ยค่ะนี่ก็ตาสกอตเล็กค่ะ ค่ะเป็นตาสกอตค่ะเอวค่ะเอว คุณยายเอวสามสองคุณยายก็ ใส่ได้ค่ะสามสองสามสี่สามห้าค่ะใส่ได้ค่ะมันเป็นเอวยืดค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะสวยค่ะ มันตัวใหญ่ด้วยค่ะ ถ้าใส่ไม้แขวนแบบนี้มันจะกางออกแบบนี้นะคะทำให้ นี่ค่ะมันจะกางออกทำให้ตัวใหญ่นะคะนี่ค่ะเป็นทรงแบบนี้ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะใส่ไม่ตึงไม่ล้างขาค่ะเพราะว่าทำงานบ้านสะดวกสบายนะคะ ค่ะใส่ทำงานบ้านสะดวกค่ะเพราะว่า มันเป็นกางเกงแบบกางเกงขา ขาย้วยค่ะขาขาบานค่ะเหมือนกระโปรงนะคะ เป็นกางเกงทรงคุณนายค่ะ ทรงเจ้านางทรงคุณนายค่ะ ค่ะเป้าเป้าไม่ไม่ตื้นนะคะกางเกงพวกนี้เป้าไม่ตื้นนะคะเพราะว่ามันเป็น ค่ะใส่แบบสบายค่ะ ค่ะตาสกอตเล็กๆค่ะแบบนี้ค่ะ ค่ะนี่ค่ะอยากผลนะคะค่ะรหัสสิบสามค่ะเจ็ดร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะนิ่มทุกผืนนะคะ ค่ะใส่สบายด้วยค่ะเอวยืดค่ะเอวยืดด้านหลังสม็อกด้านหลังนะคะถ้าสม็อกด้านหลังเลยค่ะเพราะว่าแต่ข้างหน้าเก็บหน้าท้องได้ดีมากค่ะ ค่ะข้างหน้าเขาทำสวยนะคะ ค่ะนี่ค่ะด้านหน้าค่ะจะเก็บหน้าท้องแต่ด้านหลังก็เป็นสม็อกค่ะ ค่ะทำให้ ใส่แล้วไม่ตึงไม่รั้งค่ะกางเกงทรงเจ้านางค่ะสวยค่ะราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็รหัสยี่สิบสี่ค่ะ คุณแม่มีหน้าที่ส่งผ้าให้ช่างนะคะ ค่ะส่งผ้าให้ช่างช่างก็เย็บออกมาแบบไหนคุณแม่ก็ไม่เคยติไม่เคยว่าช่างนะคะแล้วแต่เขาจะเย็บออกมาให้ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทวันนี้ค่ะคืนกำไรให้ลูกค้าค่ะเที่ยวก่อนคุณแม่ขายเก้าร้อยนะแต่เที่ยวนี้คุณแม่คืนกำไรให้ลูกค้าค่ะราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะช้าหมดก่อนนะคะเป็นกางเกงทรงเจ้านายค่ะ
น้ำเกือบสองกิโล
ทรงคุณนายค่ะกางเกงทรงคุณนายค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยบาทค่ะยืดด้านหลังนะคะเอวยืดด้านหลังค่ะนี่ค่ะ ค่ะเอวยืดค่ะ ค่ะสม็อกด้านหลังนะคะหน้าท้องเก็บหน้าท้องเรียบมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นกางเกงมาจากผ้ามือสองใส่สบายพริ้วค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนนิ่มค่ะ อันนี้ค่ะเป็นออกโทนสีดำๆนะคะ ค่ะใส่ขึ้นรถลงเรือไปเหนือลงใต้ค่ะ ใส่แบบทำงานบ้านก็สบายนะคะ ค่ะกางเกงพวกนี้ค่ะมาจากผ้ามือสองเป็นผ้าไหมมือสองนะคะ ไม่ใช่ผ้าฝ้ายนะคะกางเกงพวกนี้เป็นผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะตัดอัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะอัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะเป็นทรงค่ะ ทรงคุณนายค่ะกางเกงทรงคุณนายนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะตอนนี้ออกโทนสีดำๆหน่อยนะคะ ค่ะเป็นมัดหมี่ช่างเขาออกแบบช่างเขาตัดให้ค่ะ คุณแม่ไม่มี เป็นผ้าของคุณแม่แต่คุณแม่ไม่ได้ไปต่อว่ากับช่างนะคะว่าทำแบบไหนตัดแบบไหนค่ะ ช่างเขาทำออกมาให้เองค่ะเพราะว่า เขาบอกคุณแม่เขาว่าคุณแม่มีหน้าที่ขายขายไปเดี๋ยวช่างตัดให้ ไปต่อไปต่อว่าเขาไม่ได้เขาจะไม่ตัดผ้าให้นะคะช่างเขา ต้อง ต้องต้องต้องไอ้รักช่างให้มากๆนะคะ ค่ะเพราะว่าเขาจะไม่ตัดกางเกงให้นะคะถ้าถ้าไปต่อว่าเขาแบบนั้นแบบนี้ค่ะ เขาตัดมาแบบไหนลายแบบไหนเขาประกบสีใส่แบบไหนก็ คุณแม่มีหน้าที่ขายค่ะเจ็ดร้อยบาทค่ะเป็นกางเกงทรงคุณนายค่ะสวยค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ค่ะเป็นกางเกงทรงคุณนายนะคะ นี่ค่ะเอวยืดค่ะ ค่ะเอวยืดค่ะสวยค่ะสม็อกด้านหลังค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะผ้าไหมทำแบบไหนก็สวยนะคะค่ะราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะเป็นกางเกงนะคะกางเกงมาจาก ผ้ามือสองค่ะ ใส่สบายค่ะ ค่ะขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ก็ใส่สบายนะคะเป็นกางเกงทรงเจ้านางขาดูขาขาขาจะย้วยข้างล่างค่ะ ค่ะ ไม่ตึงไม่รั้งนะคะราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยบาทค่ะ
เออ
กลับก่อนกลับก่อนกำลังถ่ายคลิปอยู่ว่าจังได้
ผู้ใด
ค่ะสวยค่ะนี่ค่ะเห็นไหมสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ
ผู้ใด หัวหน้ากา
เออ ค่ะเป็นเป็นกางเกงเอวสม็อกด้านหลังนะคะยืดนะคะยืดด้านหลังนะคะเอาเอาผ่ากาวติ เอาผ่ากาวให้หน่อยนะ
นี่บ่มันหมดเลย
เอาใครผู้ใดมาเอาหมด
ธนากาเอาไปก็หมดเลย
อ๋อ มันบ่หมดง่าย
ยังบ่ มันบ่มีหยังแหมหมดเลยซั่นน่ะ
บ่แมนอันนี้มาเอาติบ่แมน
หมดผักเก้าหมดแล้วผักเก้าไปอยู่นี่หมดแล้ว
ว่าสั่นกะสิเป็นอันนี้มาเอา ทางใน เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งมาให้มื้อนี้เดี๋ยวสั่งมาให้แป๊บนึง
เดี๋ยวนะก็อยู่นี่ซุมื้อเลย เอาตอนไหน
หาเบิ่ง
แต่ว่าก็ ส่วนมากก็ไม่ได้เอาเองเลยบ่ได้สังเกตว่าเขาเอาไปตอนไหนไหม
ค่ะสวยค่ะสวย
ตอนที่มีบ่อยู่เนี่ยก็ต้องไปส่งของอยู่ครับผม ก็ไปเก็บเป็นโตอยู่ตอนแรกน่ะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งมาให้เดี๋ยวสั่งมาให้ ค่ะนี่ค่ะดูตามภาพนะคะค่ะ ช่างตัดออกมาได้สวยงามมากค่ะเป็นกางเกงเป็นขาขาย้วยค่ะขาเหมือน ขาขาเป็นกางเกงทรงคุณนายค่ะเขาเรียกว่ากางเกงทรงคุณนายกางเกงทรงเจ้านางค่ะ เดี๋ยวโทรไป
กางเกงกระโปรง
ค่ะ ค่ะเป็นกางเกงทรงคุณนายนะคะได้สิบสามตัว ค่ะไม่เป้าของเป้านี้ค่ะเป้าไม่ไม่สั้นนะคะไม่ล้างไม่ตึงด้วยค่ะใส่สบายค่ะขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้นะคะ ค่ะใส่สบายมากค่ะ ค่ะกางเกงพวกนี้ค่ะอัดผ้ากาวเรียบร้อยเลยนะคะ ค่ะเราอัดผ้ากาวให้เรียบร้อยเลยค่ะ
โอเค
นี่ค่ะสวยนะคะ ค่ะทักคุณแม่มาได้ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยเนี่ยวันนี้ได้กางเกงค่ะเหมือนคำเรียกร้องของ ของลูกค้านั่นแหละค่ะได้กางเกงค่ะวันนี้ค่ะเป็นกางเกงทรงขา ขาเป็นกางเกงทรงคุณนายค่ะรหัสแปดนะคะเป็นรหัสแปดค่ะ ช่างมาเอาผ้ากาวก็เลยคุยกับช่างนอกเวลาไปนิดนึงค่ะเอาผ้ากาวไปตัดนี่แหละค่ะ
ผักเก้าหมดจักแล้วผักเก้าน่ะตะกี้
ค่ะราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ
มันบ่เกี่ยว
ค่ะนี่ค่ะคือวันนี้คุณแม่คืนกำไรให้ลูกค้านะคะ
เป็น
ก็ อัดกางเกงพวกนี้จะอัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะออกโทนสีทูโทนนะคะเขาเรียกว่าสีทูโทนสีธรรมชาติค่ะพวกนี้ค่ะรหัสยี่สิบสองค่ะ ค่ะเจ็ดร้อยบาทค่ะสวยทุกตัวค่ะ ค่ะนี่ค่ะขามันจะเป็นกางเกงทรงคุณนายค่ะสวยค่ะ ค่ะเป็นทูโทนนะคะเป็นเป็นสีแบบสีทูโทนสีตุ่นๆนะคะผ้ามือสองทำแบบไหนก็สวยนะคะมาตัดเป็นกางเกงก็สวยค่ะ ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะคุณแม่คืนกำไรให้ลูกค้าวันนี้ค่ะเป็นสีตุ่นๆค่ะ ค่ะเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยไปอีกแบบนะคะแล้วก็ดำด้านกลางค่ะ ค่ะช่างเขาตัดออกมาให้นะคะ ตัดแบบไหนคุณแม่ก็ไม่ว่าค่ะ ช่างค่ะ คุณแม่ขายได้หมดค่ะ ช่าง ค่ะช่างตัดมาให้คุณแม่ก็ขายตามช่างเขาตัดมานั่นแหละค่ะ
โอ้
ราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ เป็นกางเกงผ้ามือสองนะคะ ค่ะเห็นไหมตาสก๊อตเล็กๆค่ะ ค่ะ เอาผ้าคาดกับดำค่ะ เอาทำไปช่าง
เดี๋ยวจะหน่อยจะให้เขานี่นี่ไหนเขาลูกสาวนะ
ค่ะสวยงามมากค่ะราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ
โอ้
กดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ ค่ะ สม็อกด้านหลังนะคะ เป็นสม็อกด้านหลังด้านหน้าก็เก็บหน้าท้องได้เรียบมากค่ะ รหัสสิบแปดค่ะ ค่ะ ใส่แบบเรียบๆค่ะ ค่ะ ใส่อยู่บ้านหรือขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ก็ใส่สบายนะคะ ค่ะทักคุณแม่มาค่ะมาจากผ้ามือสองกางเกงทรงทรงคุณนายค่ะเขาเรียกว่ากางเกงทรงคุณนายค่ะ
เขาก็ยังบอกเรื่องนะ
ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาท วันนี้คืนกำไรให้ลูกค้าค่ะ ค่ะ คุณแม่คืนกำไรให้ลูกค้านะคะ ค่ะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ
มันเป็นยูทูบ
สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ เจ็ดร้อยบาทนะคะ
ยูทูบ
ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่มาได้ค่ะ ค่ะ รหัสนี้ก็รหัสสามสิบค่ะ รหัสสามสิบ ให้ดูตามรหัสนะคะ ทักคุณแม่มานะคะ ค่ะ ราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ สม็อกด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นยืดนะคะ เป็นยืดแบบนี้ค่ะ สวยงามมากค่ะ
ผมก็เลยเห็นเลย
นี่ค่ะ ค่ะ วันนี้ลมแรงค่ะ ค่ะ ยืดด้านหลังนะคะ ค่ะ ยืดได้ออกเยอะมากค่ะ ตัวอ้วนขนาดไหนก็ใส่ได้ค่ะ น้ำหนัก ช่างน้ำหนักเจ็ดสิบห้ากิโลช่างใส่ได้นะคะ ถ้าน้ำหนักเจ็ดสิบห้ากิโลใส่ได้ก็ถือว่ายืดได้มากค่ะ ค่ะ ความยืดค่ะ ค่ะ ยืดได้มากค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ เป็นกางเกงค่ะ กางเกงทรงคุณนายค่ะ นี่ก็รหัสหนึ่งก็สวยนะคะ สีทูโทนนะคะ เป็นผ้ามือสองค่ะ ตระกูลผ้ามือสองค่ะ เป็นแบบขาขาบานย้วยนะคะ ขาย้วยค่ะ ค่ะ เป้าไม่ตื้นนะคะ ไม่ใช่กางเกงเป้าตื้นนะคะ กางเกงเป้ายาวอยู่นะคะ คนตัวใหญ่ขนาดไหนก็ใส่ใส่สวยมากค่ะ หุ่นดีๆยิ่งใส่สวยค่ะ ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาท วันนี้คืนกำไรให้ลูกค้านะคะ เที่ยวก่อนคุณแม่ขายเก้าร้อยนะคะ แต่วันนี้เที่ยวนี้คืนกำไรให้ลูกค้าค่ะ สีทูโทนค่ะ เขาเรียกว่าสีทูโทน สีตุ่มๆค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยบาทนะคะ วันนี้นะคะ ค่ะ เป็นขาดูค่ะ ขา ใส่ไม่ตึงไม่รั้งนะคะ ใส่สวยนะคะ เอวยืดค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยบาทค่ะ คือที่หางกระรอกค่ะนี่เป็นหางกระรอกนะคะ ตัวนี้หางกระรอกค่ะนี่ค่ะ หางกระรอกต้องก็เอาดำแถบนะคะ ค่ะเพราะว่าเรา เราทำแบบนี้เพราะว่า ผ้าผ้ามันก็มีตำหนิบ้างค่ะมีตำหนิขาดเราก็มาตัดพวกนี้ค่ะถ้าไม่ใช่ผ้าพวกนี้เราก็ขายราคานี้ไม่ได้นะคะช่างเขาก็หลบให้เขาก็ต่อกันให้ค่ะก็สวยนะคะ ค่ะคุณแม่ซื้อตัวอย่างมาตัวอย่างของเขาก็แบบนี้แหละค่ะ ค่ะหางกระรอกค่ะสวยงามมากค่ะหางกระรอกเขียวหัวเป็ดนะคะตรงนี้นะคะ นี่ค่ะหางกระรอกเขียวหัวเป็ดค่ะไม่มีตำหนินะคะไม่มีตำหนิผ้าไม่ผุไม่เปื่อยนะคะผ้าดีนะคะเอาแต่ของดีมาตัดให้พี่น้องค่ะค่ะราคาอยู่ที่ อ่ารหัสสิบห้านะคะเขียวหัวเป็ดนะคะเป็นหางกระรอกค่ะ ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะวันนี้คืนกำไรให้ลูกค้านะคะ ค่ะเอวยืดด้านหลังค่ะเอวยืดค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ
ก็เริ่มโตขึ้นมา
ค่ะเอวยืดนะคะคนตัวใหญ่ขนาดไหนก็ใส่ได้ค่ะตัวใหญ่นะคะ
ธรรมดา
นี่ค่ะเห็นไหม หน้ากางออกค่ะตัวใหญ่มากค่ะ ค่ะตัวใหญ่ ถ้าคนอ้วนก็ขยายออกคนผอมทรงตัวก็ทรงตัวลงธรรมดานะคะ ค่ะว่ากางเกงมีว่าแต่อย่าเป้าตื้นนะคะถ้าเป้าตื้นก็หมดสิทธิ์กางเกงเป้าลึกนะทำเผื่อผู้สูงวัยค่ะ ผู้สูงวัยนี้วัยของท่านมันก็ ก็ใส่กางเกงเป้าเป้ายาวแล้วค่ะค่ะ ใส่กางเกงเป้าลึกแล้วค่ะเพราะว่ามีผู้สูงวัยพวกแม่บ้านค่ะ ค่ะพวกแม่บ้านต้องใส่กางเกงรุ่นนี้ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะรหัสสิบห้าค่ะโทรทักคุณแม่มาได้ค่ะให้บอกรหัสมานะคะโทรทักคุณแม่นะคะเป็นกางเกงค่ะกางเกงทรงคุณนายค่ะทรงเจ้านาง ทรงเจ้านางทรงคุณนายก็เรียกค่ะกางเกงทรงคุณนายค่ะราคาเจ็ดร้อยบาทคืนกำไรให้ลูกค้าค่ะวันนี้ค่ะ ค่ะปกติเที่ยวก่อนคุณแม่ขายเก้าร้อยนะคะเอาคุณแม่ต่อชุดยาวชุดเดรสชุดเสร็จค่ะ นึกว่าแต่จะถ่ายคลิปไปไม่ได้กล้องมันมัว มันเป็นที่กล้อง นี่ค่ะเป็น เป็นผ้าไหมนะหางกระรอกนะคะออกโทนสีม่วงม่วงนิดหนึ่งนะคะม่วงอมน้ำตาลนะคะม่วงอมน้ำตาลเป็นผ้าไหมเลยนะคะผืนนี้ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะไซส์สี่สิบสองนะคะ ค่ะเป็นผ้าไหมค่ะผ้าหางกระรอกค่ะผ้าผืนนี้ไหมหางกระรอกค่ะเป็นไซส์สี่สิบสองคอปกฮาวายค่ะฮาวายเทเลอร์ค่ะ ค่ะเป็น ค่ะเป็นแสกนะคะชุดยาวชุดเดรสชุดแสกค่ะผ้านี้ผืนนี้ผ้าไหมนะคะ เป็นผ้าไหมผ้าหางกระรอกค่ะหางกระรอกโทนออกโทน โทนม่วงค่ะ ค่ะโทนม่วงค่ะ สวยนะคะ ค่ะราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ โทรทักคุณแม่มาได้ค่ะ เป็นหางกระรอกค่ะ ไซส์ สี่สิบสอง ค่ะ นี่ก็ไซส์ สี่สิบสอง เหมือนกันนะคะ วันนี้ช่างตัด สี่สิบสอง มาให้สองตัวเลยค่ะ ค่ะนี่ก็ ปกเชิ้ตค่ะ ไซส์ สี่สิบสอง ค่ะ เป็นผ้าใหม่นะคะผืนนี้ก็เป็นผ้าใหม่นะคะ เอามาตัด อ่ามาจากผ้ามือสองค่ะ ผ้ามือสองแต่อยู่ในสภาพดีสภาพ ค่ะ เพราะว่าส่วนมากคุณแม่จะคัดเกรดเอาแต่ของดีไปตัดให้ลูกค้านะคะ ค่ะ เพราะว่าผ้าที่เปื่อยผ้าที่อันนี้คุณแม่ไม่เอานะคะ คุณแม่โยนเลยค่ะ ก่อนจะซื้อมาคุณแม่ก็ต้องตรวจสภาพผ้าก่อนค่ะ ที่เอามาขายคุณแม่ค่ะ นี่ก็ไซส์ สี่สิบสอง ค่ะ ค่ะ ปกปกเชิ้ตค่ะ สวยค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ค่ะ เป็นลายเล็กๆนะคะ เป็นมัดหมี่ลายเล็กๆนะคะ ค่ะ ผสมกันกับหางกระรอกค่ะ ค่ะ สวยค่ะ ไซส์ สี่สิบสอง ค่ะ นี่ก็ไซส์ สี่สิบสอง นะคะ ค่ะ ใส่ออกการออกงานค่ะ ขึ้นรถลงเรือไปเหนือลงใต้ค่ะ ไม่ต้องหาเสื้อไม่ต้องหากางเกงนะคะ สวมชุดเดียวเสร็จเลยค่ะ สวยค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ นี่ไซส์ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด ค่ะ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด ใส่ได้นะคะ ค่ะ นี่ก็สวยค่ะ ออกโทนสี สีเหลืองๆนิดๆนะคะ โทนสี สีไพรนิดค่ะ เพราะว่า มัดหมี่ตัวนี้มันเป็นสีเขียวไพรค่ะ สวยค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะ เป็นชุดเดรสชุดยาวชุดแสกค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางแต่ผ้าไหมนี่แหละค่ะ ถึงเป็นมือสองก็ ก็สวยค่ะ สี่สิบเอ็ด ค่ะ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด ใส่ด้วยกันนะคะ ใส่ได้ถึง สี่สิบสอง ดูค่ะ ตัวใหญ่ ช่างก็ตัดตัวใหญ่นะคะ ค่ะ ช่างเขาตัดตัวใหญ่สวยค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ เป็นผ้าชุดเดรสชุดยาวชุดแสกค่ะ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด นะคะ ช่างเขาตัดมาให้ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด เขาบอกค่ะ ค่ะ ทักโทรทักคุณแม่ได้ค่ะ คุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยนะคะ ค่ะ วันนี้ได้ชุดแสกชุดเดรสมาสามชุดค่ะ กระเป๋าข้างค่ะ ค่ะ ดูกระเป๋าข้างนะคะ เหมือนคุณแม่ใส่เนี่ยค่ะ แต่ยาวกว่าคุณแม่ใส่ค่ะ แต่ยาวกว่าค่ะ สี่สิบสอง ก็ใส่ได้นะ คุณแม่ว่าเนี่ยผ้าตัวใหญ่มากค่ะ ช่างเขาจะตัดตัวใหญ่ๆช่วงนี้ค่ะ ค่ะ ราคาค่ะ เขียวไพรนิดหนึ่งนะคะ สวยนะคะ ค่ะ ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามมาตลอดนะคะ ขอให้ สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน มีแต่คำว่ารวยๆทุกท่านค่ะ